เช้านี้ยังเดือดเลยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวตีกันโครมครามโครมครามเกี่ยวกับอนาคตของรูเบน อโมริมหลังจบเกมเจอซันเดอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มีผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับที่มาเสนอว่าเฮ้ยและทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงไม่ลองปรับแผนแบบนี้ล่ะทำไมรูเบน อโมริมลองปรับซะหน่อยไหมแบบเนี้ยง่ายนิดเดียวเองมันเหมือนเป็นแค่แบบ เฮ้ย คุณสลับตำแหน่งกันแค่นิดเดียวอ่ะ มันก็น่าจะดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรอเดี๋ยวมาพูดคุยกัน นะครับแล้วก็รวมถึงการมาจัดตัวก่อนเกมเจอแมวดำซันเดอร์แลนด์วันนี้ครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็น นัดที่จะตัดสินอนาคตของรูเบน อโมริมหรือเปล่านะครับทั้งหมดไปว่ากันในคลิปวันนี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นปีศาจแดงนะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมนะครับวันนี้ matchday ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ ลงสนามเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับเวลาดีเตะ 3 ทุ่มนะครับวันนี้ขออนุญาตไปเริ่มเนื้อหาข่าวเลยนะครับเพราะว่า ข่าวเยอะมากนะครับแล้วก็ตีกันด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ข่าวจากเจมส์ซักเกอร์ก่อน ผมเข้าข่าว ตอนนาทีแรกของคลิปด้วยพาดที่มันแรงมากๆและหลายคนก็สนใจนะครับว่า เฮ้ยทำไมสื่อ tier หนึ่งอย่างเจมส์ซักเกอร์ นี่ไม่ใช่เดอะซันนะครับนี่ไม่ใช่ Daily Mirror Daily Star นะ ทำไมผู้สื่อข่าวอย่างเจมส์ซักเกอร์ tier หนึ่งเทเลกราฟถึงพาดหัวแรงขนาดนี้เขาพาดว่ารูเบน อโมริมอาจจะถูกปลดถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ซันเดอร์แลนด์แต่ว่าที่ดักเกอร์รายงานเนี่ยท้ายที่สุดมัน อาจจะถูกต้องก็ได้นะครับอ่ะมาว่ากันแบบนี้ก่อนแหล่งข่าวของเทเลกราฟเนี่ยระบุนะครับว่ารูเบน อโมริมกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักนะครับก่อนเกมสำคัญที่ต้องชนะทีมน้องใหม่ที่จะมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างซันเดอร์แลนด์เนี่ย ความพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนในช่วงเบรกทีมชาติ หลังจากนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์นี่คือสิ่งที่ดักเกอร์เขียนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติแพ้อีกเกมหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นบททดสอบความอดทนของเซอร์จิมเรดคลิฟและก็ตระกูลเกลเซอร์เจ้าของร่วมของสโมสรอย่างรุนแรงครับ ผลงานที่น่าผิดหวังในเกมแพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-3 เมื่อ week ที่แล้วนะครับซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่ 3 จาก 6 เกม ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความกังวลในบอร์ดบริหารของสโมสรว่าอโมริมเหมาะสมกับงานนี้จริงหรือเปล่า จุดที่ดักเกอร์ใช้อ้างอิงในการพาดหัวคือคำให้สัมภาษณ์ของอโมริมเองนะครับที่บอกว่าด้วยแรงกดดันขนาดของทีมการมีเจ้าของ 2 กลุ่มจำนวนสปอนเซอร์แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมต่างๆจะอนุญาตให้บอร์ดสนับสนุนเขาต่อไปถ้าสถานการณ์ของทีมยังไม่ดีขึ้นเนี่ยคงเป็นเรื่องยากนะครับซึ่งอโมริมพูดแบบนี้แหละเขาก็ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันว่าคงจะไม่ได้เวลานานขนาดนั้นถ้าผลงานมันยังไม่ดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับผลการแข่งขันที่ย่ำแย่อย่างต่อเนื่องว่าจะส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของทีมหรือเปล่าซึ่งเทเลกราฟก็เข้าใจว่ามีนักเตะจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่กำลังหมดศรัทธาในตัวของอโมริมว่าจะพลิกสถานการณ์ได้ นะครับใช้คำว่าหมดศรัทธาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไป ว่านี่คือเจมส์ซักเกอร์นะครับสื่อ tier หนึ่งเลยแต่ว่าโอ้โหผมใช้คำว่ารายงานได้แรงแล้วก็ตรงเพียงแต่ว่าดักเกอร์เขาไม่ได้อ้างถึงแหล่งข่าวจากเขาเองนะครับหรือว่าวงในที่เขารู้ว่าเขาไปยึดถึง บทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมซะมากกว่านะครับฉะนั้นผมว่า ในเคสเนี้ย ดักเกอร์พยายามจะพาดหัวให้มันแรง นะครับแต่ว่าสถานการณ์ ที่มันเกิดขึ้นจริงอ่ะ อันนี้พูดกันตรงๆนะครับมันแรงขนาดนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อีกรายหนึ่งที่เป็นสายสโมสรเหมือนกันนะครับก็คือทางคริสวิลเลอร์จาก Daily Mail ครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับฝั่งของคริสวิลเลอร์ก็ได้มีรายงานเข้ามาว่า ฝั่งของ Daily Mail เนี่ยเข้าใจครับว่าอารมณ์ความรู้สึกท่ามกลางบอร์ดบริหารเปลี่ยนไปหลังจากแพ้เบรนท์ฟอร์ดและก็มีนักเตะจำนวนหนึ่งที่เริ่มหมดศรัทธาในตัวรูเบนอโมริมว่า จะไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้แล้วนะครับอโมริมกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลก่อนเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์และความพ่ายแพ้อีกครั้งอาจจะทำให้ความอดทนของเซอร์จิมและตระกูลเกลเซอร์ถึงจุดแตกหักข้อความสำคัญในข่าวจากวิลเลอร์มีแค่นี้ครับนอกนั้นเนี่ยตัวข่าวก็จะเต็มไปด้วยคำสัมภาษณ์ที่อโมริมให้กับสื่อนะครับฉะนั้นเท่ากับว่า2ผู้สื่อข่าวที่ตีข่าวว่าอโมริมมีโอกาสจะถูกปลดหรือว่าอโมริมมีโอกาสจะตกงานหลังเกมเจอซันเดอร์แลนด์ถ้าผลการแข่งขันไม่ได้คือเจมส์ซักเกอร์แล้วก็คริสวีเลอร์ผมย้ำว่าทั้ง2คนเป็นผู้สื่อข่าวที่เข้า press con นะครับเป็นผู้สื่อข่าวสายสโมสร connection ดีไม่ใช่ผู้สื่อข่าว no name แต่อย่างใดนะฮะ ทีนี้ อีกฝั่งหนึ่งบ้างครับก็มีผู้สื่อข่าวที่ตีข่าวว่าแม้ว่าจะแพ้ซันเดอร์แลนด์ก็ตามบอร์ดก็ยังคงให้การสนับสนุน คนแรกเนี่ยคือฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ โรมาโน่เนี่ยเขาพูดในช่อง YouTube ของเขานะครับว่าณขณะนี้แมนยูไนเต็ดยังไม่มีแผนการที่จะปลดรูเบน อโมริมถ้าแพ้ซันเดอร์แลนด์แล้วก็ยังไม่มีการตกลงหรือว่าติดต่อโค้ชคนใดอย่างเป็นทางการบอร์ดยังคงโฟกัสไปที่การสนับสนุนอโมริมอยู่ซึ่งก็คือข้อมูล เดียวกันนะครับ กับที่โรมาโน่เคยพูดก่อนหน้านี้เหมือนกัน แล้วก็จริงๆเบนเจคอบส์ก็เคยให้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้คล้ายๆกันนะครับว่าแมนยูไนเต็ดยังไม่มีแผนจะปลดอโมริม แต่มันก็อาจจะมีการ list ชื่อตัวแทนไว้บ้างแต่ว่ายังไม่ได้มีการติดต่อนะครับฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่ไม่ใช่จากสายสโมสรก็จะประมาณนี้ก็คือ เจอซันเดอร์แลนด์เนี่ยถ้าสมมติว่าผลการแข่งขันไม่ได้ก็อาจจะยังไม่ปลดนะครับแล้วก็ยังไม่มีการติดต่อแคนดิเดตคนไหนทั้งสิ้นแต่ว่าเบนจาคอบก็เคยเสริมว่ามันอาจจะมีการ list ไว้เบื้องต้นแล้วแบบแค่ list คร่าวๆแต่ยังไม่ได้คุยกับใคร นะครับแล้วก็โรมาโน่ก็บอกว่าบอร์ดยังคงโฟกัสไปที่การสนับสนุนอโมริมอยู่ นะครับโรมาโน่ยังพูดต่อนะครับว่าเขาได้รับการยืนยันแล้วว่าชาบี เอร์นันเดสจะไม่ไปซาอุดิอาระเบียและน่าจะอยากมาทำงานที่พรีเมียร์ลีกและตัวของชาบี้เองก็รู้สึกพร้อมแล้วในการกลับมาคุมทีมแต่ว่า จริงๆโรมาโน่เคยพูดในคลิปวันก่อนนะครับว่าถ้าแมนยูติดต่อมาเนี่ยชาบี้ก็พร้อมจะตกลงทันทีเลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้โรมาโน่ไม่ได้พูดเขาบอกแค่ว่าชาบี้ต้องการย้ายมาทำงานในพรีเมียร์ลีกฉะนั้นจากคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถจะบอกได้ว่า ชาบี้เองก็พร้อมมาทำงานที่แมนยูเต็ดเช่นกันแต่ว่าก็อย่างที่โรมาโน่เคยบอกไปนะครับแมนยูเต็ดยังไม่ได้ติดต่อใครนี่ฉะนั้นมันก็เลยยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนั่นเองนะครับนี่คือ part ของโรมาโน่นะครับ มาต่อกันที่เดวิดออนสตีนกันบ้างนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็รอเชื่อคนนี้นี่แหละ แต่ออนสตีนก็ให้ข่าวไม่ต่างจากที่ลอรี่วิทเวล tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับรายงานมาก่อนหน้านี้ออนสตีนบอกว่ารูเบนอโมริมกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักนะครับแต่เขามองว่าส่วนใหญ่เป็นแรงกดดันที่อโมริมใส่ให้กับตัวเอง รวมถึงภาระของการเป็นกุนซือแมนยูไนเต็ดด้วยแต่ว่าสำหรับแมนยูไนเต็ดเองไม่ได้มีแผนที่จะปลดอโมริมนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ต้องการหรือมีความตั้งใจจะทำและออนสตีนเชื่อว่าอโมริมจะไม่เดินออกจากงานนี้ไปเช่นกันก็คืออโมริมจะไม่ลาออกเองแล้วทีนี้บอร์ดก็ยังไม่มีแผนจะปลดย้ำว่าตอนนี้นะครับ ออนสตีนให้ความเห็นนะครับว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาคิดว่าอโมริมรู้สึกถึงแรงกดดันจริงๆและจากที่ได้พูดคุยกับคนรอบตัวเขาเนี่ยนะครับพวกเขาก็เล่าว่าอโมริมเคยตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะว่าจะสามารถประสบความสำเร็จที่นี่ได้หรือเปล่าแต่ออนสตีนก็เสริมความเห็นเข้ามานะครับว่าเขาคิดว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยมันเริ่มเห็นพัฒนาการเล็กๆน้อยๆอยู่แม้ว่าจะยังไม่มากก็ตามโดยเฉพาะกับนักเตะใหม่บางคนแล้วก็ยังถือว่าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับส่วนเซอร์จิมเรดคลิฟในฐานะเจ้าของหุ้นส่วนน้อยที่มีสิทธิ์ควบคุมด้านกีฬาก็ถือเป็นแกนหลักเรื่องนี้เขาเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมากเช่นเดียวกับโอมาโบราดาแล้วก็เจสันวิลค็อกซ์ฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้มันเลยมีเดิมพันสูงสำหรับเซอร์จิมนะครับเบราดาแล้วก็วิลค็อกซ์นะครับผมตั้งชื่อแล้วนะครับว่าจิมเบอร์ค็อกซ์นะฮะ GBC เพราะพวกเขาเองก็คือคนที่แต่งตั้งอโมริมแล้วก็มอบความไว้วางใจอย่างมากให้กับเขาแล้วก็ระบบของเขา แน่นอนนะครับว่าผลการแข่งขันต้องดีขึ้นไม่มีใครหลีกเลี่ยงความจริงข้อนี้ได้และเราก็รู้ว่าวงการนี้ทำงานยังไงมันทำงานได้ผลการแข่งขันนี่แหละแต่สโมสรอยากให้เวลาเขามากกว่านี้แล้วก็ยังไม่มีหลักประกันใดๆเลยว่าถ้าแพ้ซันเดอร์แลนด์พวกเขาจะปลดอโมริมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามที่โรมาโน่บอกเป็นไปตามที่วิทเวลบอกแล้วก็เป็นไปตามที่สโตนบอกก่อนหน้านี้ จริงๆผมว่าหลายสื่อรายงานตรงกันนี่แหละนะครับว่าถ้าแพ้ซันเดอร์แลนด์อโมริมก็ไม่น่าจะโดนปลดแต่ว่าพอฟังตั้งแต่ช่วงต้นคลิปเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปผมแค่รู้สึกว่าดักเกอร์เขาพาดหัวแรงโดยที่ไปยกบทสัมภาษณ์ของอโมริมมาแต่มันไม่ได้มีแหล่งข่าวจากดักเกอร์เองที่เขามั่นใจจากแหล่งข่าวของเขาว่าอโมริมจะโดนปลดถ้าแพ้ซันเดอร์แลนด์ นะครับฉะนั้นเนี่ยสรุปจากผู้สื่อข่าวหลายคนก็คือ ถึงจะแพ้ซันเดอร์แลนด์ก็ยังไม่น่าโดนนะครับออนสตีนบอกว่าตัวเขาไม่คิดว่าการปลดจะเกิดขึ้นเว้นแต่จะเป็นความพ่ายแพ้ที่รุนแรงเกินไปอันนี้ผมไม่รู้นะผมยกตัวอย่างเช่นแดงเดือดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย พวกเขายังมีเกมหลังเบรกทีมชาติแล้วก็ก่อนเบรกทีมชาติรอบเดือนพฤศจิกายนที่จะเป็นบททดสอบที่แท้จริงมากกว่าซึ่งแน่นอนว่าการปลดอโมริมจะมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่าออนสตีนไม่เชื่อว่าเรื่องเงินจะเป็นหัวใจสำคัญของการตัดสินใจครั้งนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่บอร์ดมองเห็นจากมุมมองฟุตบอลมากกว่าซึ่งตรงนี้ขอคั่นนิดนึงนะครับจากคุณบาสทีมงาน มุมจากฟุตบอลที่ว่านี้ก็อาจจะคล้ายกับที่ทางเบนเจคอบที่พูดไปวันก่อนก็คือคงจะดูแนวโน้มหลังผ่านจำนวนนัดประมาณหนึ่งนะครับว่ามีแววได้ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปสักรายการหรือเปล่าฉะนั้นผมก็ต้องย้ำอีกทีว่า คุณจะไม่ปลดตอนนี้คุณจะไม่ปลดตอนไหนก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่บอร์ดบริหารชุดนี้ตั้งเป้าไว้คือฟุตบอลยุโรปแล้วก็ต้องมาคุยกันต่อว่าถ้าอันดับมันยังอยู่ท่อนล่างของตารางถ้าคุณยังชนะ2เกมติดไม่ได้โอกาสยากมากครับที่คุณจะทำโควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้นะครับ ออนซีนยังบอกต่อนะครับว่าไม่ยืนยันนะครับว่ามีรายชื่อตัวแทนอโมริมจริงๆหรือเปล่าแน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดก็จะต้องมองหาทางเลือกเหมือนทุกสโมสรอยู่แล้วออนซีนว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็คอยรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวในตลาดทั้งในรูปแบบกุนซือชั่วคราวระยะยาวหรือแม้แต่กระทั่งหลังบอลโลกปี 2026 ในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่ออนสตีนก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าแกเรต เซาเกตไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะเข้ามารับงานกุนซือแมนยูไนเต็ดถ้าตำแหน่งว่างลง สำหรับนักเตะเนี่ยออนสตีนบอกว่าเท่าที่เขาทราบนักเตะยังอยู่ข้างอโมริมแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่อโมริมกำลังทำแต่ก็มีการยอมรับว่าทันทีที่ทีมเสียประตูพวกเขาไม่ได้ทำตามสิ่งที่อโมริมได้วางแผนไว้ให้ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในเชิงจิตวิทยาและก็สภาพจิตใจมากกว่าระบบการเล่น ผมเสริมนิดว่าสิ่งนี้มันทั้งสำคัญแล้วก็ไม่สำคัญ นะครับมันทั้งมีความสำคัญแล้วก็ไม่สำคัญคือมันก็สำคัญจริงๆแหละว่าเฮ้ยมันมีปัญหาในเชิงจิตวิทยานะครับ จริงๆมันมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจจริงๆแต่ว่าสิ่งที่มันไม่สำคัญในเชิงถึงจะต้องไปปลดก็คือโอเคนักเตะยังอยู่ข้างเขา แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าผลการแข่งขันมันยังเป็นแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะยังไงต่อนะครับก็ ในมุมผมแล้วกัน หลายๆอย่างบางทีมันอยู่ที่ผลการแข่งขันครับเป็นหลักเลย นะครับแต่ว่าโอเค ณตอนนี้ถ้าจะคุยกันในเชิงข่าวก็คือนักเตะยัง support อโมริมอยู่แล้วก็ยังไม่ได้เสียห้องแต่งตัวไปนะครับเอาล่ะก่อนที่จะไปตามข่าวอื่นๆขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับเริ่มที่เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SafeTech ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอครับให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมมิ่งครับฝากผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับเหมือนเราพกข้าวมันไก่ติดตัวตลอดตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวครับถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มจิ้มน้ำจิ้มก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้ง2แบบหาซื้อได้นะครับทาง Shopee Lazada ครับที่ BKY Official Store TikTok Shop ทางตรามือ Official นะครับแล้วก็เช่นกันที่ Gourmet Market Top Foodland Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่ครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่ฝาก Suzuki Fronx ครับ All New Suzuki Fronx The Iconic Drive ครับนิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณโดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวมั่นใจในทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ครับที่สุดของความคุ้มค่าพร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับเอาละมาว่ากันต่อเกี่ยวกับข่าวสารต่อไปเมื่อสักครู่เราพูดถึงเดวิดออนสตีนครับแต่ว่าก็จะมีอีกหนึ่งรายงานมาสั้นๆก็คือลอรี่วิทเวลครับซึ่งวิทเวลเองเนี่ยนะครับเขาก็รายงานให้ข้อมูลมาแบบนี้ครับวิทเวลเนี่ยเขายังคงย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าบอร์ดบริหารยังคงให้การสนับสนุนอโมริมนะครับโดยที่อโมริมเนี่ยพูดในการให้สัมภาษณ์ว่าปัญหาหลักของเขาที่แมนยูไนเต็ดคือการที่นักเตะเนี่ยเริ่มเชื่อในเรื่องเล่าของสื่อว่าระบบการเล่นมีปัญหาบ้างอะไรบ้างอโมริมรู้สึกบ้าคลั่งกับความคิดที่ว่านักเตะในทีมอาจจะถูกเสียงรบกวนจากภายนอกชักจูงเกี่ยวกับแท็กติกเพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นการฝึกซ้อมเข้าใจนักเตะแล้วก็ชมเกมของสโมสรมากกว่าบรรดากูรูทั้งหลายรวมกันเซอร์จิม แรดคลิฟต้องการให้อโมริมได้ทำงานครบ1ฤดูกาลและฝ่ายบริหารของแมนยูไนเต็ดยังคงให้การสนับสนุนแต่ก็มีการจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะต่อระบบการเล่น 3-4-2-1 ที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับซึ่งตรงนี้ซึ่งเราอาจจะต้องมาคุยกันหน่อยนะครับมาสรุปปมข่าวกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับว่ากันแบบนี้ก่อนเลยนะครับก็คือเราจะเห็นได้ว่าเจมส์ซักเกอร์เนี่ยพาดหัวสื่อถึงการถูกปลดถ้าแพ้ซันเดอร์แลนด์นะครับแต่ว่าดักเกอร์เนี่ยเขาก็ใช้คำว่าอาจจะนะครับดักเกอร์ใช้คำว่าอาจจะหรือว่า could be นะครับคือเขาไม่ได้ใช้คำว่าปลดแน่นะ ส่วนเดวิดออนสตีนเนี่ยก็รายงานนะครับว่าบอร์ดยังคงให้การสนับสนุน แต่ว่าออนสตีนก็ให้ความเห็นข้างท้ายไว้นะครับว่าถ้าแพ้แบบน่าอับอาย ก็ไม่ได้แปลว่าอโมริมจะไม่ถูกปลดอยู่ดี แม้ว่าแหล่งข่าวจะยืนยันนอนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนจะปลดก็ตาม แต่อโมริมก็บอกว่าเอาขออภัยแต่ออนสตีนก็บอกว่าถ้าสมมติว่ามันแพ้เยอะจริงๆ หรือว่าหลังจากนี้มันแพ้แบบกูไม่กลับก็อาจจะต้องปลด หรือแม้แต่เจมส์ซักเกอร์ก็บอกว่าอาจจะปลดก็ได้ นะครับ รวมไปถึงเรื่องของห้องแต่งตัวเนี่ยสังเกตได้ว่าฝ่ายที่เน้นข้อความว่าอาโมริมอาจจะถูกปลดเนี่ยก็จะเน้นไปที่กำลังมีจำนวนนักเตะที่เสียศรัทธาในตัวอาโมริมมากขึ้น แต่ฝ่ายที่รายงานไปในทางว่าแพ้แล้วก็ยังไม่โดนหรอก ก็จะรายงานไปในทางที่บอกว่านักเตะส่วนมากเชื่อมั่นในอาโมริมอยู่ ตรงนี้เบนเจคอบส์วันก่อนที่ไปออก United Stand ที่เรารายงานผ่านทางช่องไปเนี่ยก็เคยรายงานว่านักเตะส่วนมากยังคงหนุนหลังอาโมริมนะครับ ฉะนั้นมันเป็นรายงานที่ขัดกันในลักษณะของโทนข่าวเป็นหลัก ตัวเนื้อหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักข่าวสำนักไหนก็คืออโมริมยังอยู่ในความกดดันอย่างหนัก อนาคตของอโมริมยังคงไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็เกมกับซันเดอร์แลนด์รวมถึงเกมต่อๆไปยังไงก็สำคัญทุกเกมอยู่ดี อันนี้คือสิ่งที่คุณบาสทีมงานเราเนี่ยทำสรุปมาให้ ซึ่งถ้าถามตัวผมเองนะครับ ผมเชื่อว่าเกมเจอซันเดอร์แลนด์อาจจะยังไม่ใช่เกมสุดท้ายของอโมริมหรอก แต่ผมไม่เชื่อว่าสถานการณ์มันจะเรียบนิ่งเป็น ทะเลในช่วงที่มันคลื่นสงบขนาดนั้น ผมเชื่อว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นข้างในอยู่แล้ว ถ้าผลงานมันแพ้เรื่อยๆ ผมว่ายังไงจิมเบอร์ค็อกซ์ก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติมันแพ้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 ไปเนี่ย สุดท้ายเป้าหมายของคุณคือฟุตบอลยุโรปเนี่ยมันก็จะไปไม่ถึงนะครับ คนเราเนี่ยมันทำงานด้วยกันมันอยู่ที่ผลลัพธ์และผลงานเป็นหลัก มันอยู่ที่ว่าคุณทำงานได้ถึงเป้าหมายไหมนะครับ แค่นั้นเองนะครับนะ ส่วนความคิดเห็นของแฟนบอลพวกเราที่บางส่วนบอกอยากให้เวลาครบ 3 ปีต้องให้เวลาไปเรื่อยๆ อีกฝั่งบอกอยากให้ปลดเลย อันนี้แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ แต่ว่าเราพยายามนำเสนอในเชิงข่าวเนาะ เอาล่ะ ไปต่อกันที่ press con ของรูเบน อโมริมนะครับ ผมจะพยายามคัดคำถามที่สำคัญก็แล้วกัน นะครับ ไปเริ่มที่คำถามแรกนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าหลังเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย คุณถูกถามว่าคุณกลัวเสียงานไหม แล้วคุณตอบว่าคุณไม่ใช่คนนั้น คุณไม่เคยกลัวเลย ทำไมถึงยังเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไมคุณถึงไม่ใช่คนที่กังวลเรื่องนี้ อาริมบอกว่าเพราะว่าสิ่งที่แย่ที่สุดในงานนี้ไม่ใช่การเสียงาน แต่คือการไม่สามารถพาทีมชนะเกมได้ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกเดียวกันกับตอนที่ผมคุมคาซาปิยา แล้วก็แพ้ในดิวิชั่น 3 ความรู้สึกก็เหมือนกับที่นี่นี่แหละ และนี่ก็คืองานแน่นอนมันคือความฝันที่ได้มาอยู่ที่นี่ ผมอยากอยู่ต่อ ผมอยากสู้เพื่อสิ่งนี้ แต่ปัญหาคือปัจจุบันสิ่งที่ทำให้ผมเจ็บปวดคือการแพ้ไม่ใช่การเสียงาน คุณจะกลัวเสียงานก็ต่อเมื่อคุณต้องกังวลเรื่องจ่ายบิล แต่ผมไม่มีความรู้สึกแบบนั้นนี่ สิ่งที่ผมอยากคือทำสิ่งนี้ต่อไป แต่เมื่อเราไม่ชนะเกมนั่นแหละคือความเจ็บปวดของผม ไม่ใช่ความกลัวว่าจะถูกไล่ออก ผมไม่สนใจเลยจริงๆ ผมบอกได้เลยว่าหลังจบเกมแล้วคุณยังเห็นผมอยู่เนี่ย ผมไม่ได้คิดเรื่องงานของผม ความเจ็บปวดจากการไม่ชนะหรือความล้มเหลวนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเจ็บปวดที่สุด คำถามต่อไปนะครับรูเบนคุณเคยพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ามุมมองของคุณเนี่ยไม่ได้รับอิทธิพลจากสื่อหรือว่าโซเชียลมีเดียนะสิ่งนั้นสำคัญสำหรับคุณแค่ไหนและมันยากแค่ไหนที่จะป้องกันตัวเองให้อยู่ในฟองอากาศหรือว่าพยายามป้องกันตัวเองให้อยู่ใน safe zone เมื่อมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดมากมาย อโมริมบอกว่ามันสำคัญมากเพราะไม่มีใครบนโลกที่จะสามารถอ่านหรือฟังทุกสิ่งได้ที่ผู้คนบอกว่าตัวเองเข้าใจฟุตบอลพูดออกมาโดยที่ไม่ได้รับอิทธิพลอะไรเลยฉะนั้นผมพยายามที่จะฟังแล้วก็ดูทุกเกมด้วยตัวเองนะเพราะผมรู้ว่าผมดูเกมของเราเยอะกว่ากูรูทุกคนรวมกันเนื่องจากพวกเขาต้องดูทุกเกมในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ออกความเห็นส่วนมองของผมเนี่ยมันต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเพราะผมดูเกมผมดูการฝึกซ้อมผมเข้าใจนักเตะของผมผมเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังทำและผมทำงานของผมตามแนวทางนี้เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่รอดในสโมสรนี้ถ้าผมมัวแต่ฟังทุกสิ่งทุกอย่างจากภายนอก ภรรยาผมที่ไปพูดกับสื่อเหรอไร้สาระมากไม่มีใครในครอบครัวผมที่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นพวกเรารักการใช้ชีวิตในอังกฤษคุณไม่รู้หรอกว่าคำว่าการถูกด่าจริงๆคืออะไรเพราะว่าคุณสุภาพมากเมื่อเทียบกับประเทศผมเวลาที่แพ้เกมฉะนั้นคุณไม่มีทางรู้เลยเรามีความสุขจริงๆครอบครัวผมก็มีความสุขมากมีแต่ผมคนเดียวแหละในครอบครัวที่ต้องทนทุกข์เพราะผมเกลียดการพ่ายแพ้และผมเกลียดความล้มเหลว คำถามต่อไปครับผู้บริหารของสโมสรมักจะพูดตรงไปตรงมาโดยตลอดว่านี่คือโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณเข้ามารับผิดชอบและมันต้องใช้เวลาความจริงคือคุณจำเป็นต้องได้ผลการแข่งขันแล้วก็ชัยชนะมากพอที่จะซื้อเวลาเหล่านั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มาเนี่ยก็จะเพิ่มแรงกดดันให้กับทุกฝ่ายคุณเนี่ยได้รับการการันตีบ้างไหมหรือว่าคุณรู้สึกหรือเปล่าว่าต่อให้สถานการณ์มันจะเลวร้ายลงกว่านี้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าคุณก็ยังจะได้ความอดทนจากสโมสรเพื่อพาทีมไปจนจบฤดูกาลไม่ว่าสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นคำถามนี้ดีนะ อโมริมบอกว่าผมไม่ได้กังวลกับเรื่องนั้นแล้วก็ไม่มีใครที่นี่ไร้เดียงสาขนาดนั้นเราเข้าใจดีว่าเราเนี่ยต้องการผลการแข่งขันเพื่อสานต่อโปรเจกต์นี้แต่เราก็จะไปถึงจุดหนึ่งที่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับทุกฝ่ายเพราะนี่คือสโมสรที่ใหญ่มากมีสปอนเซอร์มากมายและก็มีเจ้าของถึง2ฝ่ายก็คือฝ่ายเกลเซอร์แล้วก็ฝ่ายจิมนะครับมันยากจริงๆการหาสมดุลนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากฉะนั้นผมไม่กังวลกับเรื่องนั้นสิ่งที่ผมอยากเห็นคือทีมของผมไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็จะต้องเล่นในแนวทางเดียวกันแต่เรายังทำไม่ได้แม้กระทั่งในสิ่งง่ายๆของการเล่นฟุตบอลที่ใครๆก็ทำได้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของผมคือเมื่อนักเตะไปเชื่อคุณก็คือเชื่อพวกสื่อเนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาเพราะว่า ผมเห็นทีมนี้เล่นระบบอื่นแบบนั้นแบบนี้และผมสามารถบอกคุณได้เลยว่าถ้าเราจะเล่นในระบบไหนก็ตามเราต้องเล่นในวิธีการเดียวกันด้วยพลังงานเดียวกันความเข้มข้นเดียวกันแล้วก็สมาธิเดียวกันถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ยมันไม่สำคัญเลยว่าเราจะเล่นระบบไหน อโมริมบอกแบบนี้นะ ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าคุณคิดไหมว่าที่นี่ก็คือที่อังกฤษเนี่ยอาจจะมีความไม่เชื่อมั่นในระบบของคุณอยู่บ้างเพราะมันแตกต่างจากกุนซือส่วนใหญ่ อโมริมบอกว่าไม่ครับ ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าและนักเตะหลายคนก็เคยล้มเหลวในระบบที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงภายใต้กุนซือคนก่อน อโมริมบอกว่ามันคือเรื่องของผลการแข่งขันล้วนๆนะลองจินตนาการดูว่าเราชนะเกมแรกกับอาร์เซนอลถ้า มันไม่มีคำว่าถ้าหรอก แต่ลองจินตนาการว่าถ้าเราชนะเกมนั้นแล้วคุณไม่พลาดจุดโทษและคุณชนะฟูแล่มแม้ว่าจะเล่นได้ไม่ดีก็ตาม ลองคิดว่ามันเกิดขึ้นดูซิ ความเชื่อมั่นต่อทุกอย่างในสโมสรเราทั้งระบบวิธีการเล่นมันก็จะแตกต่างออกไปเลย ฉะนั้นถ้าคุณชนะทุกอย่างก็โอเค แต่ถ้าคุณแพ้คุณก็จะเริ่มสงสัยทุกอย่าง ทั้งตัวเองทั้งเพื่อนร่วมทีมทั้งโค้ชทุกอย่าง และนั่นคือเรื่องปกติ ผู้สื่อข่าวถามต่อไปครับ ผู้จัดการทีมที่เล่นหลัง 4 แล้วแพ้จะไม่มีใครบอกให้เขาเล่นหลัง 3 แต่คุณถูกบอกให้เล่นหลัง 4 ในขณะที่คุณเล่นหลัง 3 ฉะนั้นมันเลยต่างออกไปใช่ไหมนี่ผู้สื่อข่าวถามนะ อมรินบอกว่าเพราะมันไม่ได้เป็นหลัง 3 จริงๆ ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดไง เราเล่นโดยมีลุคชอ 2 เซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวา ซึ่งพวกเขาเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างกันเล็กน้อยตั้งแต่เริ่มเกม ฉะนั้นมันไม่ใช่การใช้3เซนเตอร์แบ็กแบบชัดเจนอะครึ่งหลังกับเบรนท์ฟอร์ดเราก็เล่นเหมือน 4-4-2 นี่ ปัญหาคือเราไม่ดีพอเวลาได้บอลเราอ่อนนุ่มเกินไปเวลาไม่มีบอลและเราแพ้ แต่ลองจินตนาการว่าเรายิงจุดโทษได้แล้วก็ประตูสุดท้าย เรากำลังพยายามจะชนะเกมนักเตะทุกคนเลยวิ่งออกนอกตำแหน่ง มันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในระบบ 4-3-2 แล้วก็ 3-4-3 4-4-2 ตัวดีครับ แล้วก็ 3-4-3 ผมคิดว่ามันคือรายละเอียดเล็กๆ มากกว่าระบบมากกว่า แต่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเท่าที่ผมดูเนี่ยไม่ค่อยเห็นมี 4-4-2 เท่าไหร่นะครับ เห็นถึงช่วงท้ายก็ยัง 3-4-2-1 เหมือนเดิมนะครับอ่ะอดีตนักเตะหลายคนบอกว่าลองดูซิว่าทีมจะเป็นยังไงถ้าเล่นหลัง 4 แล้วก็มีนักเตะคนไหนมาบอกคุณไหมว่าเราควรจะเล่นหลัง 4 บ้างนะครับอันนี้คือผู้สื่อข่าวถามไปหนึ่งคำถามนะ อมรินบอกว่าไม่ครับไม่มีใครเลย พวกคุณครับ ผมคือผู้จัดการทีมของสโมสรใหญ่ แล้วจะให้สื่อเนี่ยมาเป็นคนกำหนดว่าผมจะทำอะไรมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันอยู่ไม่ได้หรอก แล้วสำหรับนักเตะเนี่ยผมเนี่ยคุยกับนักเตะได้ ผมคุยกับนักเตะทุกวัน และผมเนี่ยอธิบายทีละประเด็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมของเรา ฉะนั้นย้ำอีกครั้งมันไม่ใช่ 3-4-3 ตลอดเวลา ผมคิดว่าเรากำลังคิดแต่เรื่องระบบ เราควรจะมองทุกองค์ประกอบของเกมนะ ทีมนี้เล่นในระบบที่ต่างไปมาหลายปี แล้วพวกคุณก็บอกว่าไม่มีเอกลักษณ์ไม่มีไอเดียอะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของระบบหรอก มันคือรายละเอียดเล็ก ๆ วิธีการเล่น แล้วผมก็เข้าใจผู้คนที่คิดว่า ถ้าทีมนี้เล่นในระบบที่ต่างออกไปจะเป็นยังไง ผมไม่รู้เหมือนกัน บางทีทีมเนี้ยอาจจะชนะมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะไม่ชนะถ้วยรางวัล ถึงแม้จะเปลี่ยนไปเป็น 4-3-3 หรือว่า 4-4-2 ก็ตาม และนั่นคือสิ่งที่ผมพูดกับนักเตะ ไม่ใช่กับคุณ ผมไม่ได้อยากจะเปลี่ยนความคิดของคุณ ก็คือพวกสื่อแล้วก็พวกกูรู แต่กับนักเตะของผมเนี่ย ผมยืนยันได้นะว่าพวกเขากำลังฟังพวกคุณ ความเห็นเหล่านั้นทั้งหมด และพวกเขากำลังเอามาใส่ใจเพราะพวกเราไม่ชนะเกม อมรินทร์กำลังจะบอกว่า นักเตะอ่านสื่อ นักเตะฟังสื่อหรือบางทีนักเตะอาจจะฟังกูรูด้วยก็ได้ มันเลยมี noise จากข้างนอกเข้ามาครับ หรือว่าเสียงรบกวนจากข้างนอกเข้ามา พวกเขาจะไม่ต้องเชื่อผม เพราะผมดูเกมของแมนยูไนเต็ดมากกว่าคุณรวมกันซะอีก ฟังมาถึงตรงนี้ผมคิดอย่างหนึ่งได้ ผมรู้สึกว่าตอนนี้สโมสรกับอโมริมพยายามจะลบเสียงจากภายนอกที่ผมบอกไป ฝั่งสโมสรก็พยายามให้ข่าวผู้สื่อข่าวว่าเฮ้ยไม่ปลดยังไงก็ไม่ปลดสนับสนุนระยะยาวนะครับ ส่วนฝั่งอโมริมก็บอกว่าเฮ้ยคุณต้องฟังผมนะเพราะว่าผมเนี่ย รู้เรื่องที่นี่มากที่สุดนะครับ ผมรู้มากกว่ากูรูทุกคนอีกนะครับเพราะว่าผมอยู่ที่นี่ทุกวัน และระบบเนี่ยจริงๆใน detail มันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะอะไรแบบนี้อโมริมก็พยายามจะ ตอบโต้ในสิ่งที่สื่อวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละนะครับประมาณนี้นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ พูดถึงสื่อแล้วเนี่ยเอาซะหน่อยแล้วกันนะครับ นี่คือรายการNo Tippy Tappy Football นะครับที่เรเน่โมเลนสตีนนะครับอดีตผู้ช่วยป๋านะครับเขาไปคุยกันโดยที่มีแซมอาราไดซ์หรือว่าบิ๊กแซมเป็นพิธีกรนะครับแล้วก็จริงๆเขาคุยกันยาวมากเลยนะเกือบชั่วโมง แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่ง ที่เรเน่โมเลนสตีนเขาก็พยายามจะออกความเห็นนะว่า เฮ้ย ถ้าอโมริมปรับแบบนี้มันจะดีขึ้นไหมนะครับ แล้วผมก็ pause หน้าจอหรือว่าหยุดหน้าจอตรงนี้เขาพยายามจะ ทำให้เห็นว่าโอเค ถ้าคุณเล่นเกมรับอ่ะคุณก็เล่นหลัง 3 ก็ได้ แต่เวลาขึ้นเกมรุกอ่ะมันก็สามารถขึ้นเกมรุกในระบบ 4-2-3-1 ได้นี่หว่า คุณดูภาพนี้นะครับ สิ่งที่คุณทำอ่ะมันก็แค่หุบเอาเซนเตอร์ตัวซ้ายอ่ะไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ นะครับอ่ะมันอาจจะเกิดระบบที่แฟนๆบ้านเราหลายท่านอยากเห็นก็ได้ ก็คือลิซันโดมาร์ติเนสกลางรับใช่ป่ะ เวลาทำเกมบุกอ่ะ คุณก็ ขยับเอาเซนเตอร์ด้านซ้ายขึ้นมาสูงหน่อย แล้วก็มายืนเป็นกลางตัวต่ำคู่กับจะเป็นคาเซหรือว่าอูกาเต้อะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นเมนูก็แล้วแต่ แล้วคุณก็ดันบรูโน่เป็นกลางรุก ฉะนั้น shape มันก็จะออกมาเป็น back four นะครับที่มีเซนเตอร์ตัวซ้ายอ่ะขยับสูง อาจจะเป็นชอหรือลิชามาติเนสก็ได้มายืนคู่กับคาเซบรูคาเซหรืออูกาเต้อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็นกลางตัวต่ำคนหนึ่งฝั่งขวายืนคู่กับมิดฟิลด์อ๋อยืนคู่กับ เซนเตอร์ตัวซ้ายที่ขยับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำโอเค งงปะวะ เอาใหม่แล้วกันเพราะผมก็งงเอง คือขยับเอาเซนเตอร์ซ้ายอ่ะมายืนเป็นกลางรับคู่กับมิดฟิลด์ตัวต่ำซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติ แล้วก็ขยับเอาบรูโน่ไปยืนเป็นกลางรุกตามตำแหน่งที่บรูโน่ถนัดที่สุด ส่วนริมเส้นซ้ายขวาก็คุนย่าเอโมโมอะไรก็ว่าไปหน้าเป้าเป็นเชสโก นี่คือไอเดียของโมเลนสตีนที่แบบสรุปคร่าวๆ แกว่ามาแบบนี้ ทุกท่านเห็นด้วยหรือเปล่า ยังไงก็ลองเสนอความเห็นเข้ามานะครับ คุณชอบไหมนะฮะ ถ้าผมพูดระหว่างนี้งงๆไปก็ต้องขออภัย มันอัด take เดียว <laughs> ไม่ได้มีตัดต่อนะครับ เราเหมือนไลฟ์แห้งคุยกันแบบ real ๆนะฮะ อ่ะทิ้งท้ายแล้วกันนะครับ ที่การจัดทีมวันนี้เจอกับซันเดอร์แลนด์นะ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้เป็นนะครับอันนี้คือทีมของผมนะทีมของผมนะครับผมอยากให้เป็นแบบนี้ ผมคิดว่าลัมเมนน่าจะได้ลงได้แล้วเพราะถ้าไม่ลงประเดิมเกมนี้ก็ไม่รู้จะมีเกมไหนให้ลงแล้วนะครับคาราบาวครับก็ตกรอบแล้ว นะครับเกมหน้าเจอลิเวอร์พูลถ้าลัมเมนไม่ได้ลงเนี่ยผมว่าก็นั่งยาวแล้วแหละ ส่วนเซนเตอร์ผมอยากให้เฮเว่นลงบ้างอย่างน้อยเกมนี้มันไม่ใช่เกมหนักเกินไปเฮเว่นควรได้โอกาสบ้างอย่างน้อยลิชามาร์ติเนสยังกลับมาไม่ได้ก็พยายามเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นใช้เฮเว่นบ้างครับนะครับเพราะว่าลุคชอบางเกมเนี่ยมันก็ช้าก็คิดช้าทำช้ากลายเป็นจุดอ่อนลองใช้เฮเว่นบ้างเซนเตอร์ตัวกลางก็เดลิกพักแม็กควายบ้างนะครับแล้วก็ขวาเป็นโยโร ฝั่งขวาเนี่ยมาสอุยเจ็บนะครับแล้วก็พักไปแล้วก็ต้องใช้อามัดเนาะฝั่งซ้ายไม่มีใครแล้วก็ต้องใช้ดอกูไปเซนเตอร์เนี่ยก็ขยับเมนูมาเล่นคู่คาเซนี่ของผมนะ ทีมของผมนะครับด้านบนเนี่ยเพราะว่าคุณย่าเกมที่แล้วผมว่าก็ยังไม่เข้าฝักเข้าฟอร์มเท่าไหร่ลองนั่งบ้างใช้บรูโน่ไปยืนกลางรุก คู่อย่างน้อยก็เป็นจุดที่บรูโน่ถนัดกว่าเล่นร่วมกับเอ็มบูโมแล้วก็หน้าเป้าเป็นเบนจามินเชสโกอันนี้ของผมนะครับ ทีนี้ทีมของอาโมริม ทีมของพี่ริมที่เขาจะจัด ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ ไบดีลง นะครับ ส่วน เซนเตอร์เนี่ย ผมว่าชอลง นะครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นแม็กควายกับเดลิกเหมือนเดิมก็ได้มั้ง นะครับ ฝั่งซ้ายน่าจะดอกูเหมือนเดิมส่วนขวาผมว่าโล่ลง นะครับอันนี้ก็ทีมอโมริม เมนูไม่ได้ตัวจริงหรอก บูโน่เล่นมิดฟิลด์คู่คาเซนะครับแล้วก็คุณย่าเอโมโมเชสโกอันนี้อโมริมเขาใช้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น นักเตะที่เขาซื้อเข้ามาใหม่นะครับอันนี้คือทีมของพี่ริมผมว่าเขาน่าจะจัดแบบนี้ส่วนเมื่อกี้คือทีมผม นะครับทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอ่ะ วันนี้ 3 ทุ่มนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ะ ก็เชียร์ไป นะครับผมก็เชียร์ทีมให้แพ้ไม่ได้เหมือนกันก็หวังว่าทีมจะเก็บผลการแข่งขันได้ นะครับแม้ว่าบางท่านจะบอกเฮ้ยแพ้เลยอโมริมจะได้โดน คือเอาตรงๆนะพูดจากใจเลยนะครับผมก็รู้สึกไม่ได้เชื่อมั่นแล้วอะ แต่ ในเมื่อแมนยูไนเต็ดลงเตะก็ต้องเชียร์ให้ชนะครับแพ้ชนะเป็นยังไงค่อยมาว่ากันค่อยมา ชมค่อยมา วิเคราะห์มาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมกันแต่ว่าวันนี้ก็เชียร์ทีมก่อน 3 ทุ่มตรงนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งกันจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเด้อ